สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับ พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP 398 นะครับผม วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดครับ มาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 089-214-1595 นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดูพระรายการแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นของหลวงปู่ทวดปี 06 นะครับ วัดใหม่อัมพรนะครับ นี่ฮะ เป็นพระเนื้อเมฆพัดวัดใหม่อัมพรนะครับ หลวงปู่ทวดปี 06 วัดใหม่อัมพร อันนี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ พระดูง่ายสบายตาครับ พระสวยด้วยนะครับ นี่ฮะ คือวัดใหม่อัมพร อยู่ที่โคราชนะครับ นี่เห็นไหมครับ แป้งเดิมๆเลยครับ นี่โลหะ เนื้อกงเนื้อเกินนะครับ นี่ฮะ เนื้อเมฆพัดนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ นี่ธรรมชาติขององค์พระนะครับ เนี่ยเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่ธรรมชาตินะครับ เห็นไหมลองนี่ครับ ลองหาข้อมูลดูนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะครับ โคราชวัดใหม่อัมพรนะครับ นี่ ผมว่าเป็นพระอีกองค์ครับที่น่าสะสมน่าเก็บครับ น่าใช้ด้วยนะครับ นี่ฮะโอ้พระนี่ฮะ สวยเดิมๆเลยนะครับ ดูเอาแบ่งปันเลยนะครับ 450 ครับ วัดใหม่อัมพรนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ โคราชวัดใหม่อัมพร น่ารักด้วยนะครับ นี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับ วัดใหม่อัมพร จังหวัดโคราช ต่อไปรายการที่สองเป็นนี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะผมอันนี้ไม่ทราบรุ่นจริง เนี่ยมีคราบเลยคราบลักนี่ครับ เป็นพระที่หล่อไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ นี่ครับ แต่ก็เนื้อหาค่อนข้างเก่า ช่อชนวนเอา300ครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่300นะครับ นี่ฮะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่บึกเลย นี่นะครับ เอา300 บาทครับ นี่ครับรายการที่สองต่อไปรายการที่สามนี่เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ สมเด็จโอ้ยดูด้านหลัง ผมจะให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ นี่ฮะ ค่อยๆไล่ให้ดูนะครับ เห็นไหมเนื้อเขาแบบ นี่นะครับ เนื้อแบบโอ้โหเก่าจริง นี่ฮะ เนื้อเข้มเลยนะครับ เห็นไหมดูตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ฮะความเก่าเขาแล้วก็ความเข้มดูธรรมชาตินะครับ นี่ครับ พาดู ด้านข้างนะครับ นี่ฮะด้านหน้านะครับ คือพระจะมีมวลสารอยู่แล้วครับนี่ครับ เนี่ย นี่ฮะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ฮะนี่เม็ดมวลสารธรรมชาติโอ้โหพระ อย่างนี้ครับนี่ นะครับ เอา400 บาทนะครับองค์นี้นะฮะแบ่งปันพี่ FC นะครับ400 บาท คือเป็นพระหลังเขาสวยมากครับนี่ฮะดูอีกทีนะครับเห็นไหม คือหลังนี่เก่าจริงนี่ครับธรรมชาติเขา โอ้สุดยอดเลยครับนี่ฮะ รายการที่2ที่3นะครับ400 บาทครับรายการที่3ต่อไปเป็นรายการที่4ครับ รายการที่4เอา นี่ครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรพระปิดตาทายันครับนี่ฮะ เป็นเนื้อออกแบบคล้ายๆเนื้อเงิน ยวงยวงครับนี่ฮะเงินยวงครับดูนะครับเห็นไหม พระนี่ฮะผมจะให้ส่องดูช้าๆนะครับ นี่ฮะเนื้อ ครับ นี่นะครับปิดตาทายัน ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหม พระมีน้ำหนักนะครับนี่ครับเก่า คลาสสิกนี่ครับเอา450ครับผมนี่ขออนุญาตเปิดที่450ครับรายการที่4ต่อไปรายการที่5พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จที่ เนื้อแบบ โอ้เนื้อเก่าจริงเนื้อแบบนี่ฮะ เห็นไหม ไล่ดูเนื้อช้าๆนะครับ ก็ดูนะครับด้านข้างเห็นไหมครับ คือเนื้อเขาสวยจริงๆครับผ้าองค์เนี้ยผมดูแล้วนะครับนี่ฮะร่องรอยการตัดขอบเห็นไหม ตัดด้านล่างนี้ครับเขาจะตัดแบบ นี้เห็นไหมตัดไม่เท่ากันครับนี่คือธรรมชาติขององค์พระนะครับ นี่นะครับเห็นไหม จะให้พี่ FC ดูนี่ครับคือจะตัดไม่เท่านี่คือจะตัดชิดเห็นไหมครับตัดชิดนะฮะแล้วดูเส้น ดูขอบ ดูองค์พระแล้วดูเนื้อครับเห็นไหม โอ้ยเนื้อธรรมชาติมากแล้วสวยจริงครับผ้านี้นี่ฮะร่องรอยความเก่าเขานี่ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยโหน่ารักมากเอา400แล้วกันครับเอานี่ฮะ นี่ครับดูด้านข้าง พระองค์นี้สวยมากครับนี่ครับ400 บาทครับ400นะครับผมมีตลับให้ด้วยนะครับนี่ฮะ ตลับสวยๆนะครับ400พร้อมตลับจัดไปครับรายการที่5ต่อไป รายการที่6ครับ รายการที่6เอานี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นรูปหล่อครับรูปหล่อ อันนี้ผม ไม่ทราบที่จริงๆครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่ออะไรนะครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นรูปหล่อเก่าจริงนี่แป้งเดิมๆครับเนี่ยแป้งหล่อ หรือแป้งขี้เบ้าครับคราบขี้เบ้าเนี่ยคราบแป้ง นะครับเป็นหล่อดูใบหน้า นี่ฮะ โอ้ยคลาสสิกแล้วหล่ออย่างเงี้ยหล่อโบราณหล่อเก่าเงี้ยผมว่า นี่ครับเป็นพระหน้าค้นหาครับใต้ฐานนะครับเห็นไหม รอยยุบย่นของช่อชนวนเห็นไหมครับ นี่เป็นพระหล่อเก่านะ นี่ฮะดูเนื้อหาก็รู้แล้วครับนี่ความเก่าครับ เอาไป400ครับผม หล่อเก่าๆ400 บาท รายการที่6ต่อไปรายการที่7รายการที่7ผมได้นี่นะครับเขาเรียกว่าสมเด็จอะไรบางคุณพรม ไม่แน่ใจว่าเป็นปี นี่ครับปี31หรือเปล่าครับนี่ฮะ นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นปี31หรือเปล่าเพราะว่า มีตายางเป็นเจดีย์ด้วยครับ นี่ถ้าเป็นปี31หรือปี31นะครับ นี่ฮะ คือเป็นพระที่พิธีดีแล้วมีมวลสารผสมของสมเด็จบางขุนพรหมอยู่ด้วยครับนี่โอ้โหละพระสวยสะอาดตาครับ ดูสบายตาครับถ้าเป็นปี31ก็น่าสะสมนะครับน่าเก็บเพราะมีมวลสารของสมเด็จ อยู่นะครับผมเอา350ครับผมรายการที่7อ่ะ ต่อไปรายการที่8นี่ครับ อันนี้เป็นสมเด็จเนื้อแกร่งหนึกนุ่ม คือพระสมเด็จเนี่ยชอบข้างหลังมากครับข้างหลังเขาสวยจริงๆดูเห็นไหมครับ เห็นไหมธรรมชาติเขาเนี่ย โอ้ยดู เนื้อแบบออกสังขยาเลยนะครับนี่ฮะแบบอะไรอ่ะ นี่ฮะ นี่ร่องรอยความเก่าแล้วเนี่ย คือธรรมชาติเลยครับบิ เราดูด้านหน้านะครับนี่ครับ นี่คือคราบแป้งเดิมๆครับเนี่ยคราบแป้งเขา นี่ฮะแล้วดูความเก่าไปหน้านี่ฮะดูพิมพ์ ดูเนื้อหา โอ้โหผ้านี้นี่บอกตรงเลยว่า สวยจริงๆครับขอบข้างก็สวยนะครับนี่ฮะเห็นไหม ตัดได้สวยจริงๆนะครับเอาไป400แล้วกันครับมารายการที่8นะครับ นี่ฮะ400ครับผม ต่อไปรายการที่9เป็น อันนี้หลวงพ่อทา หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่น2ครับเป็นพระนี่ฮะ ใช้มาครับแต่โดนตัดหูออกไปนะครับ แล้วดูเนื้อหาเขา โอ้โหเนื้อเก่าจริงๆครับอย่างเงี้ย นี่ครับเห็นไหม แล้วเนื้อนี่ถึงยุคเลยครับ เนี่ยอมเขียวสวยเลยครับดูแล้วดูด้านหน้าครับเห็นไหม ดูใบหน้า นี่ฮะ โอ้พระแบบอย่างเงี้ยเก่าๆเนี่ยผมว่า ต้องจัดครับเอา450ครับผมนี่ฮะหลวงพ่อทา เก่าคลาสสิก แต่นี่ฮะโดนเลื่อยหูไปนะครับ เนี่ยคนโบราณครับเขาจะเลื่อยหูออกเพื่อต้องการเลี่ยม นี่ฮะเลี่ยม นี่ครับ นะครับ เนี่ยโอ้โหเนื้อหา450ผมว่านี่ฮะ ราคานี้น่ารักครับ เราดูนะธรรมชาติเขาความเก่าดูใบหน้านะฮะเห็นไหมเส้น ความเก่าเนื้ออมเขียวครับอมเขียวเนี่ยเห็นไหมดูเนื้อ450รายการที่9ต่อไปรายการที่10นี่ฮะวันนี้ได้สมเด็จมาก็ นี่ฮะแบ่งปันเลยครับ นี่ฮะแกะกรอบเลย ให้พี่ดูกันชัดๆกันเลยนะครับนี่ฮะชื่นชอบยังไงก็โทรปิดได้ครับหรือโทรสอบถามได้ครับเนี่ย สมเด็จนี่ฮะได้มาแบบนี้เนื้อหาเขาจะเป็นแบบนี้ดูเห็นไหม เนื้อ เราจะให้พี่ๆดูเนื้อกันชัดๆนี่ฮะ นี่ครับเนื้อแล้วก็ความเก่าครับไปติดอะไรมาไม่รู้นะความเก่าเขาเนี่ยโอ้โหแล้วมัน นี่ฮะเห็นไหม เราดูเนื้อในองค์พระนี่ฮะ โอ้โหพระ สวยงามแล้วเก่าแห้งธรรมชาติจริงครับนี่ฮะดูด้านหลัง เห็นไหม เอา400แล้วกันครับนี่โอ้ยคราบความเก่าเขา นี่เอา400ครับนี่ครับ ขออนุญาตเปิดที่เอา400บาทครับรายการที่10ต่อไปรายการที่11อันนี้ก็สมเด็จเหมือนกัน อันนี้เป็น สมเด็จพิมพ์ ใหญ่ครับผม นี่ฮะ คือ ส่วนตัวผมดูเป็นบางขุนพรหมนะครับนี่ครับเห็นไหมดูเนื้อดูคราบความเก่าเห็นไหมครับนี่ฮะ แล้วดูเม็ด มวลสารดูองค์ผ้าพิมพ์ผ้าคือบางขุนพรหมเนี่ยบางพิมพ์ก็ไม่ค่อยลึกนะครับเนี่ยดู พิมพ์อย่างเงี้ยน่ารักมากครับดูนะครับด้านหลัง เนี่ยดู เนื้อจัดจ้านแล้วดูด้านหลังครับนี่ครับมวลสารเยอะมากเนี่ย นี่ครับเห็นไหม โอ้โหนี่เอา400แล้วกันครับเอารายการที่11นะครับ400บาท สวยงามครับต่อไปรายการที่12อันนี้เป็นพระกิ่งเก่าครับกิ่งแต่งกิ่งเก่ากิ่งโบราณนะครับดู ความเก่า นี่ฮะดูร่องรอยการแต่ง ขอบข้างเห็นไหมครับ เราดูนะฮะ โอ้โหกิ่ง คือมันไม่รู้จะเก่ายังไงนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เอาเป็นว่าบรรยายด้วยภาพกันแล้วกันครับผมนี่ฮะความเก่าเขา นี่เห็นไหม ดูกิ่งหน้าวักใหญ่เลยครับแล้วดูนะฮะนี่ครับ การอุดแล้วก็แต่งด้วยตะไบครับโบราณ นี่ฮะ ก้นแอ่งเป็นแอ่งหน่อยๆครับแล้วความเก่าเขา อันนี้700ครับผมขออนุญาตเปิดที่700นะกิ่งเก่าเนี่ยผมว่าน่าจัดครับ ต่อไปรายการที่13เส้นได้ครับ เส้นได้อย่างเงี้ยดูความเก่าเขา พระนี่ฮะ สมเด็จพิมพ์เส้นได้แล้วเนื้อหาแบบ ผมว่ามีคราบความเก่าก็ติดเห็นไหม แล้วดูด้านหลังนะครับให้พี่ๆลองพิจารณาดูดีๆนะครับผม นี่ฮะเห็นไหมความเก่าเขาเนื้อสวย เอา400แล้วกันครับเส้นได้400 บาท ต่อไปรายการที่14ครับ14นี่เป็นขุนแผนครับหงพายนะฮะ หงพายเนื้อหงน้ำมันนะครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อกลวยครับ อันนี้ตัวจริงเลยนะฮะ ดูนะครับเป็นหลวงพ่อกลวยตัวจริงเลย นี่ครับ โอ้โหพระ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ เป็นขุนแผนหงพายเป็นพระอีกรุ่นนะครับที่น่าเก็บสะสมและน่าใช้ครับเพราะว่า นี่ฮะไม่ธรรมดาครับหลวงพ่อกลวยปลุกเสกครับ นี่เป็นผ้าที่ค่อนข้างจะใช้มาครับหน้าตาอาจจะไม่ติดชัดแต่ออกเป็นผงน้ำมัน ให้เห็นนี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม นี่ครับเห็นไหมเนื้อน้ำมันครับหงพาย อย่างเงี้ย โอ้โหเก่าจริง นี่ออกน้ำมันเลยครับนี่ฮะเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกลวยออกน้ำมันเลย ดูนะฮะ เห็นไหมด้านหลัง นี่ครับ น่าจะเป็น ถักลวดมาว่าครับนี่ฮะร่องรอยลวดเห็นไหม เก่าไม่เก่า นี่ฮะ โอ้โหสวยจริง เอา400ครับหงพายนะครับ400 บาท รายการที่14ต่อไปรายการที่15ครับ15นี่เป็น สมเด็จนะครับสมเด็จอยู่ในกรอบ พิมพ์ใหญ่นะฮะ แล้วเป็นพระโอ้โหสวยจริง เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกรอบนะครับผม นี่ฮะเห็นไหม พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่โอ้โหสวย แล้วดูเนื้อหาเห็นไหมเนื้อหานะครับ นี่ฮะมาแบ่งปันพี่ๆ FC ครับนี่ครับใครไวใครได้เลยครับนี่ฮะ สมเด็จเนี่ยชุดเนี้ยบ้านหลังเนี้ยชุดเนี้ยที่ผมได้มาเนี่ยมีแต่ชุดแบบโอ้โห จี๊ดๆอย่างนั้นเลยครับ ดู เห็นไหมครับ นี่ฮะ ดูนะครับแม่ผ่าอย่างเงี้ย ดูด้านข้างนะครับ เห็นไหม ผ้าสวยจริงเอา400แล้วกันครับรายการที่15ครับ400 บาท ต่อไปรายการที่16นี่ อันนี้เป็นวัดโพเกียบนะครับ โพเกียบวันนี้ได้มา2 องค์นะครับเนี่ยผมขออนุญาตแกะ คือ โพเกียบเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อที่จัดจริงๆ ดูนะครับอยู่ในกุ เห็นไหม คาบความเก่าคาบกุแล้วเนื้อจัด โอ้พระ ดูนะครับ เนี่ยวัดโพเกียบ7 ชั้นนะครับ นี่นะครับ วัดโพเกียบ6ชั้นครับไม่ใช่7ชั้นนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เผลอๆนี่น่าจะเป็นนี่ ไอ วัดเกต6ชั้นพิมพ์นิยมก็ได้ครับนี่ฮะ ดู โอ้โหดูเนื้อเก่าดูความธรรมชาติดูการแต่งขัด แล้วดูเนื้อนะครับเห็นไหม นี่ครับอันนี้ได้มาแบบนี้ครับไม่นี่มันแต่งเก่านะครับไม่ใช่ว่า ได้มาแล้วมาขัดแต่ง ใหม่ๆไม่ใช่ครับนี่ฮะ หรือว่าจะเป็นนี่ครับ6ชั้นนิยม นี่ครับวัดเกตครับ อันนี้นับถาดแล้วครับมีทั้งหมด6ชั้นนะครับนี่ฮะ นี่ครับไม่รวมหน้าตักนะครับเห็นไหม นี่ครับ2 4 6 6ชั้นอันนี้ขอบ โอ้พระอย่างเงี้ยเก่าคลาสสิก เอาไป400แล้วกันครับรายการที่6 400 บาท ต่อไปรายการที่17อันนี้เป็นรูปหล่อ หลวงปู่ปุ้ยครับหลวงปู่ปุ้ย อันนี้ไม่รู้ว่าปุ้ยไหนนะครับนี่ฮะหลวงปู่ปุ้ย นี่ เห็นไหมโอ้หล่อเก่าจริงๆดูนะครับ หลวงปู่ปุ้ยนี่ฮะ นี่ครับอันนี้อะไรครับวลออะไรไม่รู้ผม นี่ครับอ่านแปลไม่ได้โอ้พระเก่าดูง่ายแท้สบายตานะครับนี่ เห็นไหมแล้วดูนะครับอุด ไม่ใช่อุดกิ่งนะครับตอกโค้ดนะครับนี่โค้ดอันนี้ลองค้นหาดูนะครับ ผมได้มายังไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลยครับนี่ฮะรีบมา ลงคลิปให้พี่ FC ครับนี่ครับหลวงปู่ปุ้ย450ครับหลวงปู่ปุ้ยนะครับ ปุ้ยไหนไม่รู้นะครับลองไปหาข้อมูลดูนะครับผม ต่อไปรายการที่18อันนี้โพเกียบจริงๆโพเกียบเอา400แล้วกันครับอันนี้ตัวจริงนะฮะดูการกดนิ้วมือ ธรรมชาติสวยงามมากโพเกียบอ่างทอง นี่ฮะ สวยงามครับ อันนี้6ชั้นพิมพ์ตลกนะครับวัดโพเกียบ พระน่าค้นหามาก เอา400ต่อไปรายการที่19ครับ19นี่อันนี้เป็นอุปคุตนะครับสำริดเงินนะฮะดูนะฮะสำริดเงินดู แม่เก่าจริงๆนะครับ สำริดเงิน นี่นะครับ เป็นอุปคุตสำริดเงินครับ ดูนะฮะ เนื้อสำริดจริงๆนี่ครับ เก่ามากแล้วคลาสสิกจริงๆนี่คืออุปคุตนะครับ คืออุปคุตถือบัวใต้ฐานก็จะมีเลขหนึ่งฮะนี่ออกสำริดเลยนะฮะ นี่ครับสำริด ขออนุญาตเปิดที่เอา600แล้วกันครับนี่ฮะสำริดครับ เนื้อค่อนข้างเก่าและหายากสำริดออกเงินแล้วนะครับผม600 บาทครับอุปคุตสำริดรายการที่19ครับต่อไปรายการที่20 20มาครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ ดู นี่ แล้วดูความเก่าเขาแล้วดูธรรมชาตินี่ครับ พระหล่อไม่สวยนะครับ แล้วดู เนี่ยอุ้ยพระ อมเขียวสวยนะฮะพระสภาพอาจจะใช้มามั่งครับ ตามกาลเวลานะครับ ผมนี่ฮะ ดูนะครับ พิมพ์นิยม อย่างเงี้ยโอ้โหพระดูใบหน้าครับเห็นไหมดูร่องตาเป็นกีบเลยนะครับ นี่ฮะ คือพระใช้มาครับ คือพระเนี่ยอายุเป็น100 ปีแล้วครับนี่ครับเห็นไหม เอา400ครับผมหลวงพ่อเงินรายการที่20ต่อไปรายการที่21ครับ21นี่ครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ วันนี้ได้สมเด็จสวยๆมาฝากพี่ๆ FC เยอะเลยครับ นี่ฮะลองพิจารณาดูครับชอบองค์ไหนนะครับนี่ฮะองค์ใหญ่ องค์นี้ก็สวยนะครับ นี่ดู หลังเนี่ยเป็นรอยกระดานปื้นๆนี่ครับ โอ้โห นี่ฮะแล้วสวยงามจริง เราดูองค์นี้นะครับ ดูฮะธรรมชาติร่องแขนเห็นไหมครับ นี่เศียรพระนี่เม็ดมวลสารเป็นก้อนๆครับก้อนหลวมๆรวมๆอย่างนี้ครับนี่ฮะ นี่คือรายการที่21ครับเอา450ครับผมอันนี้ขออนุญาตเปิดที่450ครับ ต่อไปรายการที่22ครับ22อันนี้เป็นพระปิดตาครับนี่ฮะพระปิดตาวัดบ้านยางนะครับเป็นปิดตาข้าวต้มมัดเนื้อเมฆพัดครับผ้าองค์นี้ผมบอกตรงเลยว่าเป็นผ้าเนื้อเมฆพัดที่เก่าจริงๆฮะดูเห็นไหม นี่ครับ ดูความเก่าตามซอกนะครับนี่เห็นไหม เนื้อเมฆพัดแบบดำๆอ่ะดำเก่าเลยนี่ฮะ พระน่าจะมีร่องรอยการจารหน่อยแต่อาจจะสึกจะลึกไปมั่งครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเนี่ย มีหรือไม่มีครับ ผมพยายาม ให้พี่ซีลองพิจารณาครับเป็นพระเนื้อเมฆพัดเก่าเลยนะฮะนี่ฮะ อู้เก่าจริง นี่ครับ อย่างเงี้ยผมว่าดูตามซอกเห็นไหมซอกความเก่า อย่างนี้ฮะนี่ น่าค้นหาครับน่าจะเป็นพิมพ์หลวงพ่อดีวัดบ้านยางครับนี่ฮะ เอา700ครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่700นะนี่ฮะ สวยจริงๆนี่ครับ700 บาทรายการที่22ครับ ต่อไปรายการที่23นี่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นี่ผมบอกตรงว่า สุดยอดครับสวยจริงๆ พระองค์นี้ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ แม่ พระเนี่ย เนื้อนี่พิมพ์โอ้โหพิมพ์สวยมากครับ นี่ครับเห็นไหม สมเด็จดูพระเกศท่านดูเศียรดู ซอกแขนดูไหล่ดูพิมพ์นะครับนี่ฮะ นี่นะครับดูด้านหลังโอ้โหองค์นี้ผมมองตรงว่า สวยจริงๆครับเนี่ยดูนะครับ เห็นไหม ดูเนื้อหา นี่ความเก่าเขา โอ้โหพระ ด้านข้างครับ นี่ฮะ ด้านหลัง โอ้พระเนี่ยค่อยๆไล่ดูครับนี่ฮะคือธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย นี่นะครับแล้วก็ ด้านข้างนะครับเห็นไหม องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่เอา500ครับผมนี่ฮะ500 บาทนะครับ500ครับสวยขนาดนี้ต้องจัดครับใครไวใครได้นะครับผมรายการที่23 500 บาท ต่อไปรายการที่24นี่เลยครับ เหรียญหลวงปู่สุขครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้พี่ๆ FC ได้ดูนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าครับ อันนี้ลองพิจารณาดูนะครับนี่ฮะผมก็ได้มาแบบนี้ไม่เป็นครับ นี่ครับ ดูนะครับ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหม นี่ฮะด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้แล้วตรงนี้หูเชื่อมด้วยเงินหรืออะไรครับ นี่ฮะหักออกไปนะครับนี่ครับ แล้วก็ดูด้านหน้าฮะ เนี่ย2466ดูใบหน้าครับ เนี่ยลองพิจารณาดูครับ พระ ลึกๆเนี่ยส่วนมากผมเนี่ยดูไม่เป็นเลยครับเนี่ยลองพิจารณาให้พี่ๆ FC ได้พิจารณาดูนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ นี่ครับเอา400แล้วกันครับอ่ะหลวงปู่สุข400 บาทรายการที่24ต่อไปรายการที่25รายการสุดท้ายนะครับ นี่ฮะผมได้สมเด็จคะแนน บางขุนพรหมปี09มานะครับอันนี้นะครับ สวยเดิมๆเลยครับอันนี้ตัวจริงเลยนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะครับโอ้ กลัวครับกลัวหักกลัวหล่น นี่ครับ เป็นสมเด็จคะแนน บางขุนพรหมปี09ครับดูนะฮะดูเนื้อนะครับ นี่ฮะพี่ๆลองแคปรูปนะครับแคปรูปหาข้อมูลได้นะครับนี่ฮะ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมคะแนนนะฮะดูเส้นบริเวณตรงนี้นะครับนี่ฮะ ลองเทียบกับ ใน Google ก็ได้นะครับเส้นบริเวณตรงนี้ต้องมีครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ครับเส้นบริเวณตรงนี้ผมจะให้พี่ๆ FC ดู นี่ฮะบริเวณนี้ครับเห็นไหมครับ นี่คือบางขุนพรหม09แล้วก็เส้นใต้ผ้าทิพย์แล้วเนื้อเนี่ย คือผ้าตรงนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยครับนี่ครับ โอ้แล้วสวยจริงๆแล้วน่ารักด้วยนะครับ มาดูด้านหลังครับนี่ฮะ ด้านหลัง เห็นไหมโอ้ธรรมชาติมากเราดูนะครับนี่ครับ นี่ครับองค์นี้สวยงามดูร่องรอยการปาด นี่ฮะ นี่การปาดการตัด ทีนี้มาดูขอบข้างนะครับขอบข้างเห็นไหมครับ ขอบข้างเขาจะเป็นแบบนี้ครับนี่เห็นไหม เราดูข้างนะครับ ลองพิจารณาครับลองพิจารณาอะไรนี่คือการตัดเห็นไหม ร่องรอยการตัดนี่ครับ คะแนนบางขุนพรหมปี09ครับอันนี้ขออนุญาต เปิดสอบถามครับผมนี่ฮะเป็นผ้าที่สวยจริงๆเนี่ยได้แบบบ้านๆเลยนะครับนี่ครับ โอ้รถสวยมากนี่ฮะ ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ขออนุญาตเปิดสอบถามแล้วกันครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับ ชื่นชอบผ้าไหนหรือสนใจผ้าไหนก็โทรสอบถามโทรปิดได้นะครับที่เบอร์ 089 214 1595 นะครับผม ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมครับวันนี้ผมโจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ